สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สำหรับใครที่เป็นสิวใครที่ผิวมีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ สูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นสมุนไพรพอกหน้านะคะ ใครมีสมุนไพรพอกหน้าตัวไหนก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ เอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ส่วนตัวสั่งมาไว้ใช้นะคะผงพอกหน้าตัวนี้นะคะ จะเหมาะมากๆเลยกับคนที่ผิวมีปัญหาผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายนะคะผงพอกหน้าตัวนี้จะใช้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะใช้ผงพอกหน้าอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะก็จะเป็นผงที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงขมิ้นนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็ว ช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะ เราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือ1/4นะคะ ทุกคนเราจะไม่ใช้เยอะนะคะ ปลายช้อนนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้นมเปรี้ยวหรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวเนียนนุ่ม ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 2-3 ช้อนชา หรือกะเอาปริมาณที่เราทำเลยนะคะ ทุกคน เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ กะเอาเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ถ้าเขาข้นเติมนมนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ผงพอกหน้าตัวนี้เขาจะเนื้อของเขาเนี่ยจะละเอียดมากๆเลยนะคะ ทุกคน ให้เราผสมเข้ากันแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนมากๆเลยนะคะ เหมือนกับโยเกิร์ตเลยนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราผสมออกมาแล้วให้เขาได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้เหลวกว่านี้เราก็สามารถเติมนมลงไปได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ผงตัวนี้เขาจะเนื้อของเขาเนี่ยจะละเอียดเหมือนกับโยเกิร์ตเลยนะคะพอเราผสมมาแล้วนะคะ ทุกคน แต่เขาจะเย็นมากเลยค่ะ ผงพอกหน้าตัวนี้เขาจะ คล้ายๆกับดินนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยให้เขาแห้งได้เลยนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ